อ่าตัวได้กิน
ชิม
คันใหม่เนี่ยใช่ใช่เขาเมาไปให้เคย
แน่ อ๋อคันถือไปเฮ้อเคยแล้วข้าวเมาไปเฮ้อเคยซื้อซื้ออันนี้
ให้ลูกเคย เอ้ย
เฮาจะโคจนน้ำแห้ง เพื่อจะได้ข้าวเมามากินโอ้คกเขาเจ้าเนี่ยจะเจาะลงไปลึกๆเป็นสองพัก เอามาฮอดเทินฮอดซานทุกคนเลย
นี่เลยบ่
โดย
เฮาก็สิกลับเข้าสู่ ขั้นตอนแต่ละขั้นตอนในการเฮ็ดข้าวเมา
อันนี้คือยังนี่
ขนอน
ฮะ
จะมาหน้า
เออ
ราก
ราก
จะรัก
ราก
ฮะ
ราก
ราก รากรากอันนี้เด้อันนี้อร่างอันนี้เด้
เด็ก
เด็ก รากเรก
อเด็ก
เออ
อารักอเด็ก
เอา
รางเดิน
เฮียนหูไปนำพี่น้อง ถ้าบ่ฮู้ก็ต้องเฮียน ตัวนี้มัน ระบบตัวหูออกบ่ได้นะ อันนี้คือขั้นตอนการเฮ็ดข้าวเม่า รากเรก กินน้ำมัน
เฮาสิเลอะเอาตัวมันมีทันล้นนี้
อืม
เอามาไว้ตัวมันเป็นกิ่งเป็นก้างแล้วสิยองเอาตั้งหะได้นี่นะ
เออตัวนี้ย่องไป
อ่า ตัวนั้นนะ
เอามือบ่ย่อง เอาตีนบ่
ตีน
โอ้ตีนเลยเนาะตีนเหยียบไปเลยเนาะ
เหยียบ โดย
ตีนเลยเนาะ
อืม
ตีน ใครจะกินก็กิน
ถ้าบ่ตีนนี่บ่ออกเนาะมันบ่ออกมันบ่
โดย ถ้าบ่เหยียบบ่ออก
อืม ถ้าบ่เหยียบแล้วบ่ออกเนาะ เบิ่งคือกัน
ตัวสีเหลืองๆสงสัยผลงานเฮาและหูดอันนี้ <laughs> นี่สีเหลืองสงสัยผลงานซุมเฮาอยู่ เพราะว่าซุมอ่าซุมเฮา
เรื่องนี้เนาะ เรื่องระบบเป็นเนาะ
อ่ามันแก่โพด ซุมเฮาพอมีเคยเด้มีเคยเอา เขาในเขาเขาเจ้าในเลวเบิ่งบ้านนึงเขาฮู้แล้ว
เมื่อวานนี่ก็เอา
ว่าโฮงโฮงเลยพอดี
เมื่อวานก็เอามาซ้ำนี่บ่
หลาย
หลายกว่านี้
โอ้เมื่อวานนี้ก็เมื่อวานนี้ก็เอาแล้ว
โอ้อันนี้
เอาแล้ว
อันนี้น้อยสุดแล้วเนาะ
เฮ็ดผู้น้องจัดการบ้านนี้เนาะ
จัดการ
อ่าตัวได้กิน
ชิม
ได้กินขี้ตีน
ได้กินตีนวัดแล้ว
เออ
ได้กินอ่ะ คิดอ่ะตีนันสวัสดแล้วบ่นะ อ่าในเลิกก็ย่ามัน นี่คือขั้นตอน
ได้กินพะตีน
ฮะ
เฮ็ดเธอเคยเนาะ
เฮ็ดได้เคย
ได้คน
โอ้
โอ้คนเลือได้เป็นเคยสวัสดนี่ สวัสดสาวดาดนี่
คนสิเหยียบ
เออ
ให้เป็นเคยได้กินตีนแล้วเนาะ เออ
<laughs> เพศนี้ของเผ่าโตไว้นี่
ข้าวเม่า ประเภทนี้ได้
เขาเจ้าใจเอ็ดไปเฮอเคย
เคยได้กินข้าวเม่า
อืม
นี่หลังจากที่ว่าเพิ่นคัดเหยียบเดี๋ยวนี้เรียบร้อยแล้วเพิ่นจึงไปคั่วนะ นะเพิ่นต้องได้คั่ว คั่วไปตากให้มันแห้งๆหรือว่าให้มันเย็นเช้าเย็นแล้วเพิ่นจึงไปตำนี่แหละบ่อนตำกับครกนี่แหละ
อ๋อตามเสื้อคกคกโบราณนี่นะ
สากอยู่เทิงนี้ สากมันจะแตกต่างจากชนเผ่ากรีเฮาสากนี่จะซื่อเลยตัวนี้
อืม
เหยียบสากมันจะซื่อ ถ้าเรื่องน้องคนตำจะจับจับจับ
ซากซื้อซากแบบนี้ในส่วนหลายเผ่ามังกรเขาใช้หลาย
อ่า มังกรกับตะโอย ไปจังซี่
เจมไม่ได้โทรศัพท์เกินบ่เลย
อยู่ตะโอยอยู่นี่ก็บ่มีหน่อไม้ นี่หักอยู่คู่ แต่ยังตายแบบโคตร เรื่องเนาะ
มันชื่อมันกินยากแล้วโดน
เขาที่ตะไว้นี่นะเอาไว้อันอันนี้เอาไว้สี เอาไว้สีกินอันนี้เป็นอันนี้คัดเฮ็ดเป็นข้าวสารตัวนี้นะ แต่ตัวน้องเพิ่นกำลังฟัดกำลัง อ่า เย็บอยู่เนี่ยจะเป็นข้าวข้าวเม่า
เสียบ
อันนี้นะอุปกรณ์อุปกรณ์หาปลาของของเขาเจ้านี่ต่างเลย คนเขตนี้เขาเจ้าจะมักเสื้อดำแบบนี้ได้สวิงนะนี่ นี่
เออ
และเวลาไปซ่อนป่านะเขาเจ้าจะจับดำมัน
เนาะ
นี่ซ่อนเลยนะคนไม่ได้ลงน้ำ <laughs> มีแต่สวิงนี่ลงน้ำปกติเขาจะไม่ได้คอยเฮินเบิ่งเฮินเบิ่งซานของพี่น้องเผ่าโต้ย
อืม
นะอันนี้นี่มีฮูว่าเพลออันนี้นะ
<laughs>
อันนี้แล้วก็บอกเพลอมิ อันนี้นะกระเจ้าเนี่ยไปเนี่ยเพลอนี่
ชวดน่ะ
อ่า
นี่
เออเชื่อเพลอได้อยู่นี่นะ
ชวดชวด
ใส่นะใส่
ชวน
เออ
ข้าวเม่านี่แล้ว
เขาเมาบ่
เออใช่ข้าวเมา
อันนี้อะไรเฮ็ดเสื้อนี้เนาะ
เออ
เอออันนี้นะเครื่องเครื่องเสื้อไปเลยก็ได้เป็น เป็นผู้เป็นเครื่องแควเมงแควมะของผู้เฒ่าก็ได้เด้ เออเขาเจ้าเอาใบเตยมาสาน นะ
เออเออ
อันนี้เครื่องสายของเผาโต้ย
ใบเตยได้ฉัน
นี่เขาเจ้ากระสานอันติด
เออ
อันอันโกบมาคักแน่นะโกบปุ๊บซะนี่แหม
คันใหม่เนี่ยใช่ใช่ข้าวเมา
เออแขนยังไม่นะเสื้อเขาเมาเนาะ
นี่บนเก่าเก่าเออ
เออ
ไปให้เคย
อ๋อขันถือไปเฮ้อเคยแล้วเขาเมาไปเฮ้อเคยซื้อเสื้ออันนี้
ให้ลูกเคย เอ้ย
เออ
แต่เมื่อกี้
เออสานไหมเลย
แม่ ชานไม่เลย
เสื้ออย่างนี้เลย
ใช่อยู่นี่เลย
เออเอาไปเฮ้อเคย
เออเอาไปเคย
อ๋อ เวลาไปเยี่ยมยามเคยต้องมีเนี่ยนี้เนาะ
เออ
เออเยี่ยม
ต้น ต้องมีนี่
อ่ามี
ใช้บนนี้แต่ อามาเคย
อ๋อไปเฮินเคยเนาะ
ไปเฮือนเคย
แล้วบ้านนี้เคย เคยเอาเพอเหอ
เอา
มีบ่เคยตอบแทนเอายังตอบแทน เงินบ่
เงิน
อ๋อบัตรชุบเจ้าสิมาละเคยเอาเงินเหรอ
เออ
เออเป็นฮีตของประเพณีเนาะ
โดย
เออเออขอบเจอขอบเจอนี่อันนี้นะเรื่องเล้าทุกคนเลย อันนี้ของอันประเพณีของเผ่าตะโอ้ยเขาเจ้าเอ็ดอันนี้ละเซอร์ข้าวเมา
โดย
นี่ไหน อันนี้ละ อันใบเตยที่เขาเจ้าตัดมาจากป่าจากดงบางคนก็เอาไปสานซาดแล้วก็สานกระท่อคืออันเสื้อข้าวเม่าแหละคือคือนี้นี่ตัวนี้เพิ่นเอาจักไว้แล้วแต่ว่าความละเอียดนี่ก็เส้นน้อยเส้นเยอะเนี่ยเสมอกันเป๊ะเลยนี่ในช่วงช่วงเวลาที่บรรดาสาวๆเฮ็ดข้าวเม่าเบื้องนี้ก็จักเตาะ
อืม
อืม
ก็
เบิ่งเด้อศึกษาเบิ่งเตาะเพิ่นนี่ก่อนอันนี้นะเอาเพลอสารนี่จักอันนี้ไม้เพลอโพ
แต่ผู้
ไม้พุ่งบ่
ไปตัดอยู่ผู้บ่จักไม่หยัง
บ่ฮู้ไม้หยังไม้พุ่งบ่
บ่แม่น
จักไม้หยังเนาะ
อืม
เออปองยาวอีหลีเนาะ
ยาวเอ้ย
ภาษาพระเจ้าเอิ้นไม้หยัง
ยีเรียงยีเรียง
โอ้อันนี้นี่นี่มันมันเป็นกกยาวเป็นกอบ่
แม่นๆมาค่ะ
ไม้คา เออ
เออ
ใบมันสีม่นๆอันนั้นนั่นอยู่ตาม
ตามห้วย
ตามห้องตามห้วย
อืม
อืมไม้ค้าส่วนหลายเฮาเอาไปพายหญ้านั่นในสมัยตะกี้นะ
อืม
เฮาไปพายหญ้าหญ้ามุงเฮิรนมุงซานนั่นนี่แต่ว่าพี่น้องชาวเผ่าตะโอ้ยอันนั้นเอามาจักเป็นเตาะ
อืม
สานกระยัง
ฉันก็ยัง
อืมสานกระยังสานกระผ้า
อืม
ในเลิงอืมเอาแต่ลำตัวมันแก่ๆนะสานกระยังอันนี้เวของผู้ชาย
เรียกของผู้ชาย
เมื่อกี้นี้แหละฟัดเอาเมื่อกี้นี้ฟัดเลอะเอาเข้าเปอะเข้าไปเลยอ้อเรียบร้อยแล้วหลังจากหูดมาตะไฮแล้วก็นี่แหละบัดนี้เป็นข้าวเปอะเข้านั่นแหละจะเริ่มเข้าสู่ขั้นตอนที่ว่าเห็ดข้าวเม่าทุกคนต้องได้ก่อนอื่นนี่ต้องได้โคให้มันให้มันสุกก่อนนะอันนึงให้มันสุกอันสองมาเฮอเฮอตัวที่มันเป็นข้าวเปอะนะให้มันกรอบๆเพื่อเฮาสิไปตำมันจะออกได้
อืม
อ่าถ้าว่าเฮามีโคนี่อ่ามันจะบ่นุ่มมันจะบ่กรอบ
จะมีได้
มันจะอ่ามันจะเอาออกบ่ได้ได้อ่าเห็ดสาวดาดออกเป็นผู้เอ็ดมาเนี่ยเอา
จักเทื่อแล้วปีนี้เห็นนะ
สอง
สองเทื่อแล้ว
สอง
สองเทื่อนี่บ่
โดย
อ๋อสองเทือแล้วเนาะ
ฟืนเนาะ
โดย
อ๋อฟืนนี่ก็ด้วนยาวลีฟืนนี่เนาะ
ยาว
ไปทางไหน
ได้
ไปทางนี้
โดย
เอาละ
เอา
เป็นไปฮะมาจิ
ฟืนนี่กับระบบแบบไว้ดังดนๆเลยยาวๆเตาไว้ซื้อมาให้ก็ได้ใช้อยู่บ่
ใช่
ใช้อยู่เนาะ
ต้มน้ำ
ต้มน้ำบ่
โดย
ต้มเด้อ
มีปลากับปิ้งปลา
เออปีปลาได้คักบ่
คัก โดยคักแห้งเตา
เต่าเบาทุกเอามาเฮยนะคักเนาะ
คัก
โดยเอ้ย
เอาเลยตามสบาย
เด็ดอ่ะ
อืมน้ำยังหลายเนาะ
มีอะไร
อืมมันน้ำเฮาจะโคจนน้ำแห้ง เพื่อจะได้ข้าวเมามากิน เอาเบิ่งเอิ้บรรดาเคยตะโอ้ยนะ คนเลยเป็นเคยตะโอ้ยเบิ่งเอาเพื่อเพื่อจะได้ข้าวเมาไปต้อนเคยนะ ก็เจ้าไปฮูดมาแต่ไห้มาแล้วก็ คือทุกคนได้เห็นตามขั้นตอนนี้ละ อืม เอาปุ๊บบ่แม่นบ่เออเอาปุ๊บ <laughs> ตัวนี้จะแล้วแล้วอืม เฮ็ดเตอดนบ่
แม่น
อ๋อแต่เคยจะแล้วแล้วเนาะ ตัวนี้นะเรา เราฟัดออกมาหมดแล้วนะ คือ ขั้นตอนทำอีกก็เฮ็ดคือน้องดาดเพิ่นโคนะ โอ้คกเขาเจ้าเนี่ยจะเจาะลงไปลึกๆเป็นสองพัก โอ้เป็นจังหวะคักเลยเขาเจ้าต่ำนะ
เออมันเนี่ย
เขาเจ้าต่ำเป็นจังหวะคักนะ นี่คือขั้นตอนที่ว่า นี่ครอบครัวหนึ่งที่ว่าต่ำข้าวเมาอยู่คือๆกันนี่แหละ คือๆกับเพื่อนน้องดัดนะ ตัวนี้ขั้นตอนสุดท้ายแล้วล่ะ
อืมยัง
ยังเนาะ
ยังตำยังเทื่อนึง
โอ้ อันนี้ไปฟัดนี่ไปเนี่ย
อืม
อืม ต่ำมาแล้วก็มารีลอยรอให้มันแตกออกเพราะว่ามันจะจุ่มกัน มันจะติดเป็นก้อนเป็นก้อนแล้วเราจะ เอามือยองๆเนาะ แล้วเราจะไปฟัดเอาขี้เก็บกับห้ำในอ้อนะ หลายขั้นตอนทุกคนเลย เลยฟัดเอาแล้ว ฟัดนี้ต่ำอีกทีนึงอีก
ยังเทื่อนึง
โอ้ยังอีกทีนึงอีก
เออ
อืม
ยังเทื่อนึง
เฮ็ด เติมอ่าโอ้ผู้นี้เป็นผู้ต่ำเฮ้อ
แม่น
อ่า
ยังสาว
ผู้สาวบ่ ชื่ออะไรผู้สาวนะ
ชื่อออน
ฮะ
ชื่อออน
ชื่ออ้อน
แม่น
โอ้สาวอ้อน สาวอ้อนบ้านตุมลี เพื่อนเจ้าอยู่นี่เลยเนาะ
แม่น
อ่า
นี่เฮ็ดเอ้ยข้อย
เพื่อนเอ้ยเจ้า
แม่น
เจ้าอยู่ที่เลยจ้ะ
พูนเฮือนข้อย
อยู่ อ๋ออยู่ไกล มาต่ำข้าวเมาซอยเอ้ย คันมันแดดซำนี้ในจักมือจังแห้งเขานี่แม่
แห้ง
มือเดียวแห้งเนาะ
แห้ง
อ๋อ
มือหนึ่งก็แห้ง
อืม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 อันนี้แม่นเข้าแต่ปีกายนี้
แม่น
เออ
ประมาณสองสามชั่วโมงมันก็แห้ง
เออคันมันแดดซำนี้เนาะ
แดดแห้งเลยทำนี่เลย
อืมเด็ดชำนี้แห้ง
อืม
ไว้แห้ง
อืมเขตนี้จะเป็นเขตที่ว่าแดด แต่ว่าจะแตกต่างกับเขตชายแดนลาวเวียดนาม เขตชายแดนลาวเวียดนามนี่ยากสิตาอันนี้ได้ดังไฟย่างเอา อืมพูดแล้วเอาขึ้นอยู่เฮือนพูดแล้วดังไฟ เพราะว่ายามนี้ฝนฝอยนิดนิดนิดตลอดเลยฝนตก เขาเจ้าอยู่เขตนั้นแห้งลำบากกว่าเฮา
อืม
อันนี้ก็มื้อนี้เด้
เอออ่าแต่ว่าค่อนข้างไข้แน่อยู่พี่
เมื่อวานเมื่อคืนนี่ก็
อืม
ฝนตก
อืมอืมตะแหงยังเป็นกิ่งเป็นก้าง อันนี้คือสิ่งที่เหลือแต่จากเฮาหูดมาเฮาหูดมาแล้วมันต้องเป็นกิ่งเป็นก้าง มาแล้วตาแหงก็เย็บนี่เย็บนี่ก็ไปฟัดอีไดฟัดเอากิ่งเอาก้างเอาเอาเข้ารีบออกจะได้เอาเสื้อกระสอบน้ำเดียวบาดนี้
แม่นถึงชบอยู่นี่แหละ
เออซื้อหั่นบัดแล้วแล้วซื้อหั่นน้ำเดียวหั่นเนาะ
อืม
อืมเอามาเอามาแต่เฮิรนเจ้านี่เนาะเจ๊ก๊อก
แม่น
Trukuk.
เจ๊ก๊อกโอ้ภาษาตะโอ้ยทุกคนเอ้ยเอามาเบิ่งว่าเจ๊
Sa ôi trukuk.
เออเจ๊เจ๊ก๊อกเจ๊ก๊อกนั่นมันแม่นเป็นไปแล้วเอาเบิ่งเอานี่นี่นี่อันนี้ได้เจ๊ก๊อกได้
เรียกกบ่แม่นเรียกก
อืม กึ่งบ่
เออเรียกกึ่ง
Trukung.
อ๋อเจ๊กึ่ง
เรียกกึ่ง
อ่าอันนี้เขาเอิ้นว่าเฮ็ดซีน เวลาเขาจี้แล้วท่าเกินหน่อยนึงเวลาไปป่าไปดงหิวข้าวจี้กินผ่อนทุเลาพออดพอได้ทุเลาการหิวเลย
Trukung ạt bữa hai.
เจ๊กึ่งเฮ็ดซีน
ภาษาเวียดว่าน้ำทิพย์
นั่นทิศเนาะทิศทิศน่ะคือซีน
ซีน
อ๋อ
มันเกิดมักเศร้าเลย
หมดเท่านี้บ่
มาเท่านี้แหละ
โอ้บัดโคแล้วพันอันมันเหี่ยวลงเนาะเออ
เตะอย่าเลอะ
บัดโค บัดโคแล้วพันเหี่ยวเนาะล่ะเนาะ
เออ
อืม
หัว
ตอนเฮาโคน่ะคือว่าเต็มกระซ้ำน้องเพิ่นโคแล้วแหล้วบัดนี้กับเฮาสู่ขั้นตอนต่ำนะแต่ว่าเพื่อสิมาฮอดขั้นตอนนี้ก็โคใช้เวลาเป็นชั่วโมงทุกคนเนี่ยอืมโอ้เฮล่ะ
แล้วดิโอได้ปะ
อืม
แกเองนางดี
อืม
ดีไหม
คกไม่เลิกไปเลยเนาะโอ้ต่ำเป็นจังหวะคักเลย อืมปอกปอกอืมสองสะ
เป็นนายกกลเริ่มกลละ
อ่ะ อันนี้คือดนตรีจาก
เขาจะกด
บรรดาสาวๆ
ไปฮอดรีใหม่สิ
อืม
อืม
ไอ้ไอ้เก็ตนัง
เก็ตฮะเก็ตละเก็ตมายอดละยอดอันเบื่อให้โตดะ
อืมจักเว้าไปเลยเด้บัดนี้แกดแกด <laughs>
เออไปยังคือน้องสีละดะเนี่ย
อืม
เยี่ยมเลยนะ
โอ้จักเฮเนาะ
เลย
แล้วผู้ผู้เดียวต่ำก้อนแม่นบ่
โอ้ย
ต่ำสองคนมันเฮโคกน้อยเด้
เอาจังยกคก
บ่ได้การ
คกเพิ่มซะ
อืม
เอาเลยเจ้าไปตามมาครับ
ต้องเป็นจังหวะได้ทุกคนนี่
โอ้ยจักคันเคยตามมันจักมัน
บ่ได้กินได้แค่เฮาต่ำนี่เฮหมดเลยนะ
โค้งมาใจให้เขา จ้ำเลยนะ
โอ้กลิ่นหอมทนๆมาแล้ว
ให้ชาวนาตำมันจุดเล็ก
ผมก็เอิ้นข้าวเมาแหละข้าวโคแหละพอเพียงแต่ต่ำน้อยเดียวกลิ่นหอมไปแล้ว <laughs> อ่ะอันนี้คือเขาเจ้าเฮ็ดไว้เฮอเคยเพื่อจะได้ข้าวโคมาเคยเอ้ยเคยเผาตัวไอ้นี่เบิ่งเอา <laughs> คือมีบ่พากันห้ามเอา
ก็ยะนะได้หมดของ
เอ อหนักแห้งบ่
โดย
ตัวนี้คกเลิกได้ตัวนี้
เลิก
ต้ม
ตัวนี้มันกว้างตัวนี้เห็นบ่
เออมันกว้าง
เอาไม่ปัน
คิดดีๆได้
อืม
ต้ม
ที่เฮ็ดเป็นสองคกบัดนี้เนาะ
แร่แร่แร่
นี่คือ
เอามา
ข้าวเม่าเนาะ
อยากให้ไอ้บุญหุบ
เมา โอ้ยเมาจนกับ
โอ้เลยโอ้สาวโอ้ยมีแค่
สิเป็นได้เมา
มันเข้าตายบ่นี่หลังจากที่ว่าตำเรียบร้อยแล้วก็มาฟัดเลยพี่น้อย
เป็นที่ดัดเลย
ฟัดข้าวเม่าเพื่อจะได้อยู่ได้กินนี่บ่ธรรมดา
น้ำยั่วเลยหนัง
ปีหนึ่งปีละครั้ง
ยันเคยบอกกินเนาะเคยเห็นเนาะ
ฮะ
บ่ได้เหลือ
กินหมด
จะได้เขาล้นเขาเมาเอง
เจอตั้งแต่ตอนเอาตีนเหยียบแล้วเออซ้ำนี่ซื่อสบายเฮานี่สองคกช่วยกันนะพี่น้องอืมอันนี้บ่เป็นการแสดงท่านผู้ชมเนาะสิ่งที่เห็นนี่คือภาพจริงไม่ใช่การแสดง
ของแท้เลย
ของแท้เลยสาวลาวเผ่าตะโอ้ยยุคนี้ยังตำข้าวอยู่
อืมตามเข้าก็ตามข้าวเมา
ตำข้าวเม่าอันนี้เขาเอิ้นตำข้าวเม่าภาษาเจ้าเอิ้นตำข้าวข้าวบ้านนายเอิ้นตำข้าวเม่าภาษาเจ้าเอิ้นหยัง
บึ๊บ
อำบึ้ม
โดย
อำบึ้ม
บึ้ม
กรอปึ้ม
กอมปรึม
ตำกับกลอก
กรอ
แมน
กอมปรึม
กรอปึ้ม
เขาเมากับบึ้ม
เอ่อกอมปรึมตำข้าวเม่าโอ
ปึ้มเนาะ
แมน
เคเนาะภาษาบรูวันละคำพี่น้องเอ้ย
ไม่ตอนนั้น ใครจะฟังเกี่ยว
หืม
นะยุดมาโอ้
อืม
แน่นก็เอ็มเลยกู
การที่ว่าตำข้าวนี่ก็คือเขาเจ้าจะตำให้บรรดาเคย เนาะถ้าสมมุติว่าเฮือนพ่อเฒ่าคนนี้มีลูกสาวสี่คน
สีเดียวเลย
แล้วแต่งมาเฮือนผัวหมด
ละงำซี
คือกรณีเดือนละที่ปีละครั้ง
เรื่องหลังมันแล้วตัวจริงไง
คือประมาณเดือนแปดเดือนเก้าเขาเจ้าจะ
สุดยอด อะไรหลังนี่แฮมกับยืด
อ่าให้ลูกให้หลานหรือว่าให้พ่อเฒ่าแม่เฒ่านั่นแหละเป็นผู้ไปหูดเข้าหูดเข้ามาแล้วเขาเจ้าก็จะพากันมาคั่วเนาะมาอ่าตำคือจังซี่หลังจากนั้นก็จะให้ อ่าญาติพี่น้องหรือว่าลูกชายของเจ้าของเฮือน
เจ็ด นะ
เนาะเอาไปฝากในการเอาไปฝากนั้นจะมีนับตั้งแต่เครื่องปลูกของฝังนับตั้งแต่หมักแตง
ตัดมาให้หยดลงแน่นอนจะตวก
เนาะผักมีซีซอหรือว่าเป็นสาดเตยที่เขาเจ้าสานก็ดังที่ทางสองน้องเพิ่นนี่สาน เนาะแล้วก็สิ่งที่ขาดบ่ได้หลักๆเลยก็คือข้าวเม่าเขาจะจะใส่กล่องที่มันเป็นกล่องใบเตยที่เขาเจ้าเฮ็ดเป็นห่อคักแน่แล้วเอาไปฝากอ่ามีกล้วยมีอ้อยมีอิหยังต่างๆหลายๆเนาะเครื่องปลูกของฝัง
อืม
อ่าบ้านนี้จับเอาได้บ้านนี้เนาะเพราะว่ามันบ่เหนียวเด้
เมื่อกี้นี้ทออะแล้วเนาะ
ต้มน้ำลายแล้วก็จับอีกก่อน
เออ
อืม
แต่มันก็ล้นอีก
เอาเบิ่งเอาเคยเนาะ
เออ
แม่น
ทำความสะอาดเลย
กันเคยเห็นเลย
<laughs> แต่ว่ากินแซ่บเลยได้
แม่นละ
อืม
แห้งน้ำลายแห้งแฉบ
วาสนาเฮ็ดแต่ทำอิฐพอแห้งแล้ว
มันตัวๆเลยแหละ
โอ้
เอาตีนเหยียบเนาะ
ย เออ
ของแท้ของแท้
อืมโอ้ลีล้ออีก
อันนี้แบบบ่เหนียวปานใดเนาะ ถ้ามันเหนียวนี่จะออกยากเนาะ
แม่น
อืมอันนี้ห่ออันนั้นได้แม่นบ่
ตามพอดีนี่
เออพอดีเนาะ
พอดีพอดีงามเนาะ
โอ้พอดีงาม
เขาตัวโอยเขาฮักเขาเคยเลย
เออเขาฮักแพงเคยเนาะ
จักเลยเนาะ
เห็นบอกเขาไปส่งวันลูกวันลานเขา
เออ
มีสารมีหยังมีกล้วยมีหยังเขาเอา
ก็คือว่าแล้วก็ฮักแพงเคย
เขาเฮาก็ไม่แม่นสิเอาไปโลดซื้อกล้องใบเตยข้างใน
แม่นแม่น
เออสานใบสานเป็นกล้องข้างในเลย
มาเนี่ย
เอายังต่ำอีกเทื่อนึงถือว่าแล้วได้นี่นะเป็นข้าวเมาแล้วบาดนี้นี่นี่ เป็นข้าวโคละ
แต่เขา
โอ้สองไอ้น้องนี่เฮ็ดเวะเฮือนเป็นไปเลยประเภทฟัดไปเลยก็เรียบร้อยมานะ
จะว่า ดึงหน่อย ดึงเจีย
เอาบอตุกลองเบิ่ง
เอาลองมาตามได้ประมาณส่ำใด
แต่ค่อยนี่ค่อยย่อมแล้วค่อยมีร่องเนาะมันเฮเทื่อนึง
พอดีเนาะโอ้สำนี้ซื่อๆเอ๊ะ
เออได้เลยแม้แล้วตู่เป็นเคยแต่โอ้ยแล้วตามรถ
ทำได้เนาะ
คือได้
อืม
นุ่มเนาะบ่บ่ทุกเนาะเอาตามเนาะ
เอ้ย นุ่มเนาะ คักเนาะ
ฮะ
ตึกๆเนาะ ได้ เรียบร้อยป่ะ
ออกน้ำเหือแหละ
เรียบร้อย
อ่ะ ออกเหือเหือออกแล้ว พี่น้องเอ้ย
เบิ่งน้องดัดแล้วเฮอไหลไข่ย้อยแล้ว
เหืออะไรไข่ย้อย
ตอนไปหูดก็เฮอไหลพอแห้งแล้ว
โอ้ เด้อีกแล้ว
ไม่ได้ถึงมุกเด้อเด้อเด้อโอ้ทุยุ่ย ลักษณะ
ดี
เรียบร้อย พอดีป่ะ
เบื้องเราทะลกยากน้องยิ่งว่า
ชะชะ ได้เนาะสำนวนเนาะ
สมวยวันอาทิตย์ช่องเจ็ด
อืม
เฮ็ด
รับคู่เลย โอ้ดุนแล้วที่ประตูบ่ได้มาถ่ายวิถีชีวิตการตำข้าวตำน้ำย้อนยุคแบบนี้
หาเบิ่งระยะนะ
เออ มันได้มีโอกาสได้มาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชม
ต่ำก็ต่ำข้าวเมาใช่ไหม
ตำข้าวเม่าเดือนละที่ปีละครั้งเลยท่านผู้ชมไหม
เพื่อเขาสิเฮ็ดเพื่อเขยเขาในพอแห้งปีละเทื่อ
อืม แพงเขยเนาะ
แห้งเขย
ต้องเหยียบให้กิน
เหยียบให้กิน
เหยียบเข้า
จะแตกต่างกันแค่ไปเป็นเผ่าตีเขาเจ้าจะเฮ็ดข้าวแดงง่า
เออ
อ่าข้าวแดงง่าข้าวดำๆอ่าข้าวตรี
ข้าวข้าวตรีเนาะ ข้าวแดงงา
อ่าข้าวแดงง่า
อันนี้ก็มีให้กันข้าวแดงงาแต่จะเฮ็ดในงามกินงะ
อ่า เออกินงะเนาะตัวนั้นเนาะ
เออกินงะข้าวแดงงา
เขาเจ้าเฮ็ดกินงะ อันนั้นเผ่าตีจะเฮ็ดไปเฮือเขย
แม่น
อืมเผ่าตีเฮ็ดไปเฮือเขยไปลิ้นเฮือเขยแล้วก็พายข้าวแดงง่าไปเลย
อืม ก็ใช่ไหมคะ คิดว่าหาฉันหาตัวฉันหาตัวมา คือ ผมแพงน้อยนิดนึง
โอ้บาดคู่เลยครับดีกัน
อันก็คั่วให้ดีกว่า
เนาะรอถ่าไปหน่อย
แต่น้องด้านเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว
สองไอ้น้องเขาเจ้าเฮ็ดพร้อมกัน แบ่งกันต่ำคนละคกนะ เอา มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่โชคดีที่ว่าได้เห็นทุกขั้นตอนที่ชุมเฮาไป เอาข้าวเมาไปหูดข้าวนับแต่ขั้นตอนไปหูดนะ ก็จะมาฮอดขั้นตอนต่ำอันนี้ก็จะเป็นประเพณีของพี่น้องชนเผ่าตะโอยเฮาที่ว่า เกมปีละครั้งที่จะเอาไปเฮือเขยไปลิ้นอยู่เฮือนเขยต้องได้ถือตัวนี้ไปนะก็เขาเจ้าจะเอาไปเสื้อแนบเสื้อกล้อง กองข้าวเมาเนี่ยเขาเจ้าสานด้วยเอาใบเตยจากธรรมชาติมาสานนะเสื้อเขาเสื้อเสื้อด้วยกล้องข้าวเมาหันไป
ดัดเลย ดัด
อันนี้แหละการเฮ็ดข้าวเมามันก็ไม่ได้ง่ายทุกคนเลย แต่หลายๆชนเผ่าก็น่าจะเฮ็ดคือกันนะผู้ไทยเฮาก็เคยเฮ็ด นะไปชุมเฮาเราไปไปฮักไปไปเด็ดเอาโฮงเข้ามาแล้วก็ หูดออกมาก็ยองคือคือกันกับเขาเจ้าเฮ็ดนะแต่ว่าเขาเจ้าเป็นประเพณีเป็นประเพณีที่ว่า เอาไปลิ้นน้ำเขยเอาไปเขย ลูกสาวสามสี่สาวเมื่อเฮิรนผูแล้วปีนึง อ่าพอเฒ่าไม่เฒ่านี่ทั้งทั้งเป็นลุงตาพาเข้านี่ก็จะไปลิ้นเฮิรนเขยนะคือพยายามลูกสาวเขาละ และในการไปเขาเจ้าก็ไม่ได้ถือ อ่า แต่ตัวเป้าไปเขาเจ้าจะเอาข้าวเม่าเสื้อกองกองใบเตยที่ว่าอ่าเขาเจ้าสานเอง และก็มีซาดแน่ที่ว่าเขาเจ้าเป็นเป็นประเพณีของเขานะพอฮอดเฮือนเขยแล้วฮอดมื้อกลับมานี่เขยต้องคำนึงเองต้องรู้สึกตัวเองเขาเจ้าจะอ่าไม่ได้ถามเอาหันอันนี้สิ่งที่ตอบแทนนะเขาเจ้าเขยต้องได้เอาเงินเฮอนะฮอดมือเขาลงมาฮอดมือเขาเจ้าลงเฮิรนสิกลับบ้านแล้วก็ต้องได้เอาเงินเฮอต่ำสุดมีเฮอหลุดหนึ่งแสนกีบนะอันนี้คือประเพณีอ่าของเผ่าตะโอยผู้เป็นเขยต้องตื่นตัวเองต้องฮู้จักเอง ว่าเวลาเขาเจ้ามาแบบนี้มาลิ้นเอาข้าวเมามาเนี่ยเวลาเขากลับต้องได้ตอบแทนด้วยอ่าเงินคำกำแก้วทุกคนเลยเป็นสิ่งที่ตอบแทนแล้วก็สร้างฮักสร้างแพงการไปมาหาสู่กันระหว่างเขยกับอ่าเฮือนพ่อเฒ่าแม่เฒ่านะแต่ว่าสำหรับเผ่าตีเขาเจ้าจะจะเอ็ดอันเข้าได้ง่าไปนะอันนี้คือเรื่องเล่าประเพณีของบรรดาชนเผ่ามันก็มีคือกันทุกคนกินได้บัดนี้เนาะ
ได้
อย่าว่าเฮอเคยกิน
ให้เคยแล้วนี่
เออ
เออเคยแล้วมานี่
เออเคยมา อ๋อบาตุกเป็นเคย
เออเคยนะ
แมนแมนแมน
เคยเป็นเคยแล้ว
กินเด้อกินเด้อบ่สิหอมไหมคันบ่มานำเฮาบ่ได้กินนะ
อืม อ๋อแมนแมนแมน
เฮาเป็นเคยนะ
<laughs> บาตุกเป็นเคยเผ่าตัวเองนะ
เคยเผาตัวโอ้ยต้องได้กิน
อืม อันนี้แม่นเฮินญาติพี่น้องของพ่อเฒ่าบาตุกทั้งนั้นเลยแถวนี้ฉะนั้นบาตุกก็เป็นเคยนะจะได้กินข้าวเมาเวลาเคยมากก็เจ้าเอ็ดข้าวเมาเขากินจังซี่แหละทุกคนอืม
จะได้
หอมแซ่บหลาย
เสียดายเด้
อืม
จวกเลย
อืมขนาดเจ้าเย็บก็ยังแซ่บเนาะวาสนาเนาะ
ว่ามันเค็มเนาะ
ที่เข้มๆหน่อยนึง <laughs> การเฮ็ดข้าวเมาเฮ็ดข้าวโคกันแล้วนะมื้อนี้ถือเป็นมื้อที่ว่ามีเวลาที่ได้พาอ่าทุกคนมาเที่ยวชมวิถีชีวิตของสองสาวสาวดาดกับสาววาสนา อยู่ที่บ้านตุมลี่เก้าทุกคนบ้านตุมลี่เก้าเมืองตะโอยแขวงสาละวันนะก็เป็นเขตแดนลาวใต้นี่คือประเพณีล้วนๆที่นำมาฝากพ่อแม่พี่น้องให้ได้รับชมทางบ้านนะเอาที่ได้เดินทางกลับก้อนบาทนี้ทุกคนเลยยิ่งยาวเลยมื้อนี้ตั้งแต่ตะโอยนี่จนฮอดเมืองพีนนะตกอยู่ประมาณสองร้อยปลายกิโลนะประมาณสองร้อยห้าสิบกิโลนะมือนะก็เดินทางกลับก่อน
ให้ประตูนี้มา
ขอบเจอไม่เท่าหลายๆเด้อ
สัมผัสวิถีชีวิตแล้วก็ได้เรียนรู้
เจอ
อืมมือก่อนบาดนี้
อ่าไปพร้อมๆกันเกี่ยวกับวิถีชีวิตในชนบทโดยเฉพาะทางชนเผ่าตาโอ้ยขอขอบมกขอบใจหลายๆเอ้าก่อนจาก
เจอลูก
โชคดีร่ำรวยเมื่อก่อนน้องสาว
กันไป อย่าลืม
มื้อหน้าจะมายามใหม่เด้อ
อ่า
โดย โดย
อ่าเอาขอบมกขอบเจอหลายๆใจในบ้าน
อ่า ฝาก เอฟ ซี เข้าไปติดตามผลงาน
มื้อหน้าจะหาแนวอยู่แนวกินมากินน้ำกันเดียวอีเนาะ
ของสองน้อง
โอเคโอเค
โอเคโอเค
สองน้องเด้อ